แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณ องค์ใหญ่ครับ3องค์ครับผมกราบไหว้บูชาครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ที่วัดเขาตะเกียบนะครับ นี่ครับตามต้นไม้ แบบนี้ครับลิง หลายตัวเลยครับ ใครที่พาเด็กๆมาก็มาชมได้ครับผมน่ารัก เหมือนกันครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC ช่อง Kowitchanel คลิปนี้ผมอยู่ที่เขาตะเกียบนะครับผม อยู่บนจุดชมวิว ของเขาตะเกียบ ซึ่งเป็นจุดชมวิวของอำเภอหัวหินอีกจุดหนึ่งที่ สามารถชมได้ 360 องศาครับผม ก็เขาตะเกียบแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแกอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม เดี๋ยวเรามาชม เส้นทางที่เราขึ้นมาเลยครับผม แล้วก็ไปกราบไหว้พระด้านบนกันครับ ไปกันครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่บน จุดสี่แยกค่ายธนรัตน์นะครับท่านผู้ชม ออกจากอำเภอปราณบุรี จะมุ่งหน้าไปที่ เขาตะเกียบนะครับ เขาตะเกียบตั้งอยู่ในอำเภอ หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม นี่ก็เป็นเส้นทางที่ เราออกมาจากอำเภอปราณบุรี ขับไปฝั่งทิศเหนือครับขาเข้ากรุงเทพ แต่ว่าเรา ไปตามถนนสายสีนะครับผม ชมกันไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับไปตามป้ายหัวหินครับ จาก ที่ผมอยู่ก็มีระยะทางประมาณ15 กิโลครับท่านผู้ชม เดินทางก็ไม่ถึง 15 หรือ 20 นาทีครับ นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นสะพาน แยกระหว่างถนนหมายเลข37กับถนนหมายเลข4ครับแต่ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลข4ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงจุดเลี้ยว ไปในทางที่เรา กำหนดไว้นะครับก็คือเขาตะเกียบครับผมซึ่งเส้นทางนี้มาจากอำเภอปานจะเลี้ยวตรงนี้ได้นะครับ ถ้าใครมาจากอำเภอหัวหินก็วิ่งตรงมาเลยครับผมไม่ต้องขึ้นสะพานครับ นี่ครับอันนี้เป็นเส้นทาง ที่เรามาจากอำเภอปรานบุรีครับผม นี่ครับเส้นทาง ก็วิ่งไปตรงเรื่อยๆครับผม ข้ามทางรถไฟไปครับ ด้านหน้านี้เป็น ทางเสมอระดับทางรถไฟนะครับเป็นสายใต้ครับผม ทางนี้ก็อยู่ระหว่างสถานีหนองแกถึงสถานีสวนสนครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผ่านเส้นนี้ครับ มาถึงแยกตรงนี้เราจะทำการเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายครับผม เลี้ยวขวาไปนี่เป็นซอยตันครับผมตรงไปเป็น ทะเลครับ หาดเขาเต่าเอ้ย หาด ตะเกียบครับผม เส้นทางที่เรามาเป็นเลี้ยวซ้ายมาครับ ขับตรงไปเรื่อยๆอีกประมาณ2 กิโลเมตรครับผม มาเรื่อยๆจะเจอสะพานตรงนี้นะครับผมเราก็สังเกตป้ายด้านซ้ายนะครับนี่ครับท่านผู้ชมตรงไปเขาตะเกียบ มาด้านขวาเป็น ตรงไปหัวหินมาด้านขวาเป็นเขาตะเกียบครับ นี่ครับนู่นครับป้ายครับท่านผู้ชม ขับไปตามนี่เลยครับเส้นทางที่ ไปตามนี่เลยนี่เป็นทางเข้า มา เขาตะเกียบนะครับผมซึ่งเขาตะเกียบนี่ตั้งอยู่ที่อำเภอตำบลหนองแกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ก็ห่างจากตัวอำเภอหัวหินประมาณ6 กิโลถึง7 กิโลได้ครับผม มาจากอำเภอปราณบุรีก็ประมาณ15 กิโลครับ นี่ครับระหว่างทางที่เราเข้ามาก็ จะมีร้านอาหารทะเลครับขาย ปูขายกุ้งขายปูม้าขายกั้งปลาหมึก หอยครับผมนี่ครับ เยอะเลยครับ แต่วันนี้อาจจะดูเงียบๆหน่อยนะครับ แต่ก็ยังมีร้านที่เขาเปิด ให้ท่านผู้ชมได้ซื้อไปรับประทานกันนะครับผม นี่อยู่ที่เขาตะเกียบนะครับผมท่านผู้ชม นี่ครับเป็นร้านอาหารร้านขาย ปลาหมึก ขายกุ้งขายปลาวันนี้ก็จะเป็นท่าเรือครับด้านขวาครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นครับผม ทางขึ้นวัดเขาตะเกียบครับ นี่ครับเราก็ขับจะมีสองเลนนะครับ ทางขึ้นวัดเขาตะเกียบท่านผู้ชมจะมีสองเลน จะมีเลนขาขึ้นแล้วก็ ขาลงครับ ทางจะ เป็นหลุมเป็นบ่อหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นทางน้ำไหลลงมาทางนี้ครับ ใครที่ขับรถยังไม่แข็งก็ ระมัดระวังด้วยนะครับ ขับ เบาๆครับผม นี่ครับท่านผู้ชมก็จะมีร้านอาหารที่อยู่บนเขานะครับเป็น ลาเมครับผม นี่ครับ อยู่ขวามือครับนี่ ถึงแล้วครับหน้าวัดเขาตะเกียบ นี่ครับท่านผู้ชมนี่เป็นเส้นทางที่เราขึ้นมานะครับ ตอนนี้ ผมก็ได้มาถึง นี่ครับ ด้านบนแล้วครับผมเป็น ป้าย บอกครับผมว่าที่ผมยืนอยู่นี้เป็นวัดเขาตะเกียบครับผม วัดเขาตะเกียบนี่ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแก อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม ก็เป็น จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่สามารถมองได้รอบ ทิศทางครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ก็ นักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับช่วงนี้ เส้นทาง ที่ผมมานั้นมาจากอำเภอปราณบุรีครับผม ซึ่ง มีระยะทางประมาณ15 กิโลครับแต่ถ้าท่านผู้ชมมาจากอำเภอหัวหิน มีระยะทางประมาณ5 กิโลได้นะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมลองจับ GPS มานะครับ นี่ครับ วัดเขาตะเกียบมีอะไรบ้างครับนี่เลยครับ นี่ครับอันนี้เป็น ถ้าเราขึ้นมาปุ๊บมาเจอป้ายนี้นะครับ ทางเลี้ยวซ้ายไปนี่เป็นจุดชมวิวรอยพระพุทธบาทครับผมวัดเขาตะเกียบครับ หลวงพ่อวัดเขาตะเกียบครับนี่ครับผมทางไปครับ ไปอีกประมาณ500 เมตรได้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ขึ้นมาก็จะเจอเจ้าลิงก่อนนะครับ ข้างบนก็จะมี ร้านอาหารอยู่นะครับผมนี่ครับชื่อร้านอาหารนี่เลยครับ ก็ ใครที่ขึ้นมาก็จะ มีป้ายบอกตลอดทางนะครับผม นี่ครับเส้นทางขึ้นมาท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า มี ร้านอาหาร เส้นทางนี้ไม่ยากครับผมมาตาม GPS ได้ครับก็จะมีร้านอาหารแล้วก็ร้าน ขาย พวกปลาหมึก พวกกุ้งพวก หอยนี่ครับเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชม เข้ามาก็จะเป็นนี่ครับวัดเขาตะเกียบครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกตลอด ทางนะครับผมนี่ครับวัดเขาตะเกียบเลี้ยวซ้าย มาก็จะเจอนี่ครับเจ้าลิงครับผมนี่ครับท่านผู้ชม ใครที่มีของด้านหลังรถนะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับใครที่มา ตะกี้ผมจอดปุ๊บขึ้นหลังรถเลยครับ ขึ้นไปหาของกินครับนี่ครับ เจ้าลิงครับ เจ้าลิงครับหลายตัวเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ เขาก็เขียนป้ายห้ามให้อาหารลิงในบริเวณนี้นะครับบริเวณทางขึ้นครับ นี่ครับ เจ้าลิง เดี๋ยวดูตัวนู้นครับตัวนู้นน่าจะท้องนะครับท่านผู้ชมนู่น ครับน่าจะท้องนะ ดูแล้วน่าจะท้อง นี่ครับ สองตัว ดูปริมาณลิงจุดนี้แล้วน่าจะมีประมาณ20กว่าตัวนะครับท่านผู้ชมนี่ครับนู่นครับเต็มเลยครับไม่ใช่20แล้วครับนี่ ดูแล้วน่าจะเป็นร้อยเลยครับ นี่ครับ เขาเขียนห้ามให้อาหารลิงในบริเวณนี้ครับเพราะให้แล้วเขาจะไม่ไปไหนครับผมเขาจะอยู่แต่ตรงนี้ครับ นี่ เยอะเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่วัดเขาตะเกียบกันครับผมจะไปเส้นนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้ขับขึ้นมาแล้วครับเลี้ยวซ้ายไปตามลูกศรเลยครับ ก็จะเจอเจ้าลิงมากมายเลยครับ โอ้ท่านผู้ชมอยู่หลังกระบะรถผมด้วยครับ นี่ครับ ก็ขับระมัดระวังด้วยนะครับขับขึ้นมาข้างบนนี้ครับผม นี่ครับ ด้านข้างก็จะเป็นวิวทะเลครับท่านผู้ชม นี่ครับชมเห็นไหมครับ อยู่ด้านซ้ายมือผมครับนี่ครับ จะมี นักท่องเที่ยวหลายคนเลยครับ มาครับผม ที่ผมก็ได้ขับมาทางนู้นครับ ขับมานี่ ก็จะเจอจุดชมวิวครับนี่ครับ ชมวิว ที่ท่านเห็นตรงนู้นเป็นหาดหัวหินนะครับท่านผู้ชม เป็นหาดหัวหินตลอด แนวไปนู่นเลยครับ หาดหัวหินหาดชะอำไปนู่นครับหาดชะอำอยู่นู่นครับผม ก็ทะเลนี้ก็จะไปเชื่อมกับชลบุรีได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเจ้าลิง โอ้ยังดื้อเลยครับ นู่น ดื้อมากเลยครับ ขึ้นอยู่หลังกระบะผมตะกี้ครับนี่ครับ กระบะผมไม่มีอะไรนะครับนี่ ยังขึ้นมาเลยครับ ก็จะเป็นแหล่งของเขานะครับท่านผู้ชมก็อยู่ตามนี่ครับตามต้นไม้ แบบนี้ครับลิง หลายตัวเลยครับ ใครที่พาเด็กๆมาก็มาชมได้ครับผมน่ารัก เหมือนกันครับ นี่ครับ มีเจ้าป่าครับผมก็คือลิงนะครับ ตลอดเส้นทาง อ้อมภูเขาลูกนี้เลยครับผม นี่ครับ นี่ครับมีตลอดทางเลยครับเขาก็ให้อาหารมาตลอดทางเลยครับผม นี่เป็นวัดเขาตะเกียบนะครับ วัดเขาตะเกียบ ขึ้นไปข้างบนนู้นได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูครับท่านผู้ชม ชมไปพร้อมๆกันครับ นี่ครับก็จะมีร้าน ขายกาแฟร้านขาย ของตกแต่งครับผม นี่เลยครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดกันครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ จอดรถเป็นจุดแรกเลยครับก็มาดูป้ายนี่ก่อนครับ เป็นป้ายเทศบาลเมืองหัวหินครับผมก็จะมี แหล่งท่องเที่ยวหรือแหล่งกราบไหว้ครับผมก็จะมีหลวง พ่อทวด ศาลพระพรหม พระพาสถานีรถไฟครับผมที่หัวหินครับผม แล้วก็สวนหลวงราชินี เขาหินเหล็กไฟเขาตะเกียบ น้ำตกปลาละอูแล้วก็ เพลินวานครับผมนี่ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ ได้เดินออกมา จากจุดป้ายตะกี้แล้วครับผมนี่ครับ จุดแรกเลยจะพาท่านผู้ชมชมนะครับ นี่ครับ เป็น หลวงพ่อพุทธ ชัยมงคลครับผมนี่ครับองค์ใหญ่ องค์ใหญ่มากเลยครับ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณ องค์ใหญ่ครับ3 องค์ครับผมกราบไหว้บูชาครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ที่วัดเขาตะเกียบนะครับ นี่ครับ มี บูชามากมายครับผม นี่ครับเป็นจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนครับ ส่วนอันนี้ จะเป็นทางขึ้น อธิษฐาน ผู้ใดขัดข้องอธิษฐาน เอาสตางค์ใส่ ข้องจะได้หายขัดหายข้องครับผม นี่ครับท่านผู้ชม มันก็เป็นจุดนู้นขึ้นไปนู่นครับ นี่เป็นวัตถุมงคลครับ นี่ครับเดี๋ยวมาถ่ายกับร่มบ้างครับถ่ายตากแดด โทรศัพท์ร้อนมากเลยครับ นี่ครับ เป็นวัตถุมงคล ของอำเภอหัวหินครับผม โอ้อันนี้เป็นลูกนิมิตครับ นี่บูชาขวดละ20 บาท เป็นน้ำมันครับผมนี่ครับน้ำมัน เทียนตัวนี้ครับ เราขึ้นไปกราบไหว้หลวงพ่อด้านบนก่อนครับ นี่ครับ รอยพระพุทธบาทจำลองครับผมนี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้กราบไหว้เสร็จแล้วนะครับพาท่านผู้ชม ชมครับนี่ครับ เป็นรอยเท้า พระพุทธบาทจำลองครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปดูจุดนู้นนะครับ นี่ครับ ชมก็จะมีการ ใส่เหรียญใส่อะไรครับ นี่ครับ จะมีกราบหลวงพ่อครับผม นี่ครับ นี่ครับ ก็ จะพาไปดู นี่ครับจะมีฤาษี ก็ ราหูครับผมนี่ครับราหู บนครับผม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินชม วิวรอบๆก่อนนะครับ ชมวิวพระก่อนชมพระก่อนนะครับไม่ใช่ชมวิวเดี๋ยววิวเดี๋ยวผมพาไปชม หลังครับ อันนี้เป็นม้าน่าจะเป็นม้าไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ สวยไหมครับ ลุงอันนี้เอาไว้เช่าหรือยังไงครับลุง เช่าหรือ อ๋อไม่ทราบเหรอ เอามาโชว์เฉยๆลุงเนาะ นี่ครับ ด้านหน้าท่านเห็นนี่ก็เป็น ร้านค้านะครับใครจะขึ้นมาก็สามารถมา ซื้อกินได้ครับผมเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชม จุดนู้นด้านบนนู้นก่อนนะครับนู่นครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ ถ่ายตากแดดโทรศัพท์มันร้อนครับท่านผู้ชมมันเลย ตัดครับ ตากแดดแดดร้อนมากครับวันนี้ นี่ก็ขึ้นมา ด้านบนนะครับผม จุดชมวิว จุดหนึ่ง นี่ครับ เป็นคล้ายๆเหมือน เขากำลังก่อสร้างนะครับก่อสร้างไม่เสร็จนะครับเห็นเหล็กโผล่อยู่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ข้างหน้าเดี๋ยวพามาดูวิวทะเลครับ นี่ครับเดี๋ยวผมยืน เข้าไปจุดนี้ก่อนเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่เป็นหาดหัวหินนะครับผม ส่วนที่ท่านเห็นนู้นเป็นเดี๋ยวเราไปดูรอย พระพุทธบาทกันครับฝั่งนู้นครับต้องขับลงไปแล้วก็ วนไปขึ้นฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวนี้เราขึ้นมาที่ วัดเขาตะเกียบก่อนครับมาชมวิว รอบๆครับผม ก็ วันหยุด หรือวันหยุดนะครับฤกษ์นะครับ ก็ พาลูกหลานมาได้ครับผมนี่ครับมาชมวิวกันครับ ชมวิวเรือ ประมงของชาวบ้านครับผม นี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ข้างบนนี่เหมือนว่าเขาสร้างยังไม่เสร็จนะครับ น่าจะสร้างยังไม่เสร็จครับท่านผู้ชม เพราะว่าเห็นโครงสร้างเหล็กอยู่ ไม่เสร็จ ทางข้างล่างนี้ก็ทางที่เรามาเมื่อกี้ครับนี่ครับวิ่งเส้นนี้ ทางที่เราเข้ามาครับ อำเภอหัวหินอยู่นู่นครับท่านผู้ชมนู่น นู่นครับ ส่วนเขาลูกนู้นเลยหลังคาวัดสีแดงนี่ไปเป็นเขา วัดเขาธงชัยนะครับที่ผมลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับ มาเดินเข้าประตูนำโชคกันครับ เป็น จุดชมวิวด้านล่างครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมเดินไปครับ ตอนนี้เดินเข้ามาที่ ใต้ประตูนำโชคแล้วนะครับ นี่ผมก็ไม่เคยมานะครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็น จุดอะไรกันไปดูพร้อมๆกันครับ นี่ก็จะเป็น ที่ให้อาหารลิงหรือเปล่าครับ ดูเหมือนวัดจะ ร้างๆยังไงไม่รู้ครับ นี่ก็เป็นจุด ชมวิวอีกจุดหนึ่งครับนี่ สวยมากเลยครับ มองเห็นทะเล นี่ครับชาวจีนครับผม ชาวจีนมาเที่ยวกันเยอะเลยครับท่านผู้ชม อันนี้สุดเขต ห้ามให้อาหารลิงครับ อันนี้ห้ามให้สุดเขตนะครับ ถ้าไม่ให้อาหารลิงจะไม่มีลิงเลยนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็น อาคาร จะเป็นกุฏิของสงฆ์นะครับ จุดชมวิวด้านล่างครับผมเดินลงมาด้านล่าง นี่ก็จะเป็นกุฏิพระอยู่ด้านบนนู้นนะครับ นี่น่าจะเป็นศาล ของ ชาวจีนนะครับ สวยครับท่านผู้ชมนู่นครับ แสงน้ำทะเล ก้อนหินขนาดใหญ่เลยครับด้านล่างครับ สวยครับ ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ ทางนี้ด้วยครับผม นี่ครับ ด้านขวามือ ไปตามกล้องเลย ก็จะมี พระ ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นศาลานะครับ ให้ท่านผู้ชมชมทะเลครับ จะมีเรือประมง เล็กอยู่นู่นครับ ทะเล ดูนี่มันโทรศัพท์มันร้อนครับท่านผู้ชมอากาศร้อน มันก็เลย ไม่เสถียรเท่าไหร่ นี่ครับ เขาเรียกอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมนี่พระอะไร นี่ครับ นู่นครับผมบนนู่นครับมือจีน หลายมือครับผม นี่ก็เป็น ริม อาคารที่เรา เดินลงมาตะกี้ครับผมทะเลสวยมากสวยงามเลยครับผม ก็ คลิปนี้นะครับก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม วัดเขาตะเกียบ EP 1 ไปติดตาม ชม EP 2 ในคลิปต่อไป ด้วยนะครับ คลิปนี้ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ มาชมสารคดีลิงนะครับผม ท่านผู้ชม หาเหาให้กันครับ